โธ่ มาเดี๋ยววันนี้เราไปลงแรงกันดีกว่านะครับ โอ้โห เสียดายมากเลย
ป่วยมีพุง
เดี๋ยวเราไปลงแรงกันดีกว่า
ดี กีซาเซ
อันนี้ก็ไปกับน้องๆในแคลนนะครับไม่ใช่แคลนผมหรอก
จา โอมังคี ยังดูเฮ้ยแป๊บนึง
ผมไปอยู่แคลนคนอื่นแล้ว
Wow.
เออเอา เว้ย เซตถึกยิงยังไงไม่ตาย
อืม
ไปดู อู้แมวแมวแมว แป๊บนึงดีบังแป๊บนึง บังจะ บังต้องให้ผมสอนละลากหัวไหมบัง
โอ้โห โอ้โห นี่ไม่ได้เข้ามานานมาก
เออ
ไม่รู้จะเล่นได้ไหมนะเพราะว่าเจ็บมืออยู่ด้วยนะครับ
อืม โอ้ย
ถ้าเห็นที่ผมลงโพสต์ไว้นะครับ
แข็ง
ก็น่าจะเห็น มือของผมนะครับ ที่พันแผลไว้อย่างเยอะเลย
เฮ้ยเอาดี
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมไหม
ท่าปลอม
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไอ้บังเดี๋ยวผมพาโดดบัง
โอ้เห็นแบบนี้แล้วแบบ คิดถึงเกาะสวรรค์น่ะ
เอาหัวมาบัง
เกาะเกาะเดิมอ่ะที่เราเล่นกันแต่ก่อนอ่ะ ที่ไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
เย้
ลงไหนดี
บอกเลย